ตั้งแต่แรกนะครับ
อืม
แล้วผมก็คิดว่าคนก็อาจจะยังสงสัยอยู่เหมือนกัน คือบังเอิญว่าน้องตอนที่เห็นภาพถ่ายในร้านอาหารเนี่ย น้องใส่เหมือนกระโปรงสีขาวๆ
ครับ
แต่วันที่นำศพมาตั้งแต่แรก ตั้งแต่ภาพแรกเลย มันไม่มีกระโปรงสีขาว
คือกระโปรงหายไป
กระโปรงเนี่ยไม่มี จนถึงไปที่สถาบันนิติเวชวิทยาของตำรวจ จนกลับมาที่ นิตินิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม ก็เลยทำให้ผมกลับมาเอ๊ะกระโปรงเนี่ยของน้องเนี่ยหายไปไหน
ครับ
อันนั้นนะครับมันก็อาจจะเป็นเอ่อเพราะว่าถ้าเกิดตกไป แล้วไปถูกสมมุตินะครับถ้าไปถูกใบพัดเรือมันอาจจะมีร่องรอยอะไรบางอย่างที่
อืม
ที่บอกได้เหมือนกัน แต่ว่ากระโปรงอันเนี้ยไม่เห็น แล้วก็ยังไม่มีใครเก็บ กระโปรง ตัวเอ่อ
สีขาวนี้
สีขาวอันเนี้ยยังไม่มีใคร
สำคัญไหมครับ
ก็ถือว่าสำคัญ เพราะว่าจากที่เราไปดูมามันก็ มันก็มีมีสายอยู่สายหนึ่งซึ่งไม่รู้เป็นเชือกอะไร
ใช่ครับเป็นเป็น
อยู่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 ชิ้นหนึ่งเหมือนกัน ก็ก็น่าจะ สำคัญนะครับ เพราะว่ามันอาจจะบอกอะไรบางอย่างกับกับกับการเสียชีวิตได้
ครับผมเพราะฉะนั้นณตรงนี้นะฮะเท่าที่ผมฟังมาโดยรวมทั้งหมดนะครับ
มาอยู่กันที่ร้าน
คือทางฝั่งของ นิติวิทยาศาสตร์สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยฮะหลังจากที่ผ่านครั้งที่
ร้านอะไรคะ
ส.อินทร์จันทร์ป่ะ
สองไปแล้ว ยืนยันนะครับว่า
สออินจันทร์นะคะ
เรื่องราวของการตีที่ศีรษะเนี่ยไม่มี
นี่ก็เป็นเมน
ไม่มีครับ
บาดแผูลร่องรอยต่างๆนานาพวกตามซี่โครงซี่โครงเนี่ยไม่มีหัก
ไม่มีครับ
นะครับอวัยวะเพศปกติไม่ได้มีร่องรอยของการถูกล่วงละเมิด
ใช่ครับ
นะฮะมีบาดแผลทั้งหมดยี่สิบสองจุดนะฮะเกิดจากขาถ้าเกิดว่าจะมองว่าเป็นการเกิดอุบัติเหตุเองเป็นไปได้มองว่าเป็นฆาตกรรมก็เป็นไปได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าบนเรือจะไปเอามีดฟันกันเอาเอาเอาที่เอาขวดไวน์ตีหัวกัน
ไม่มีหลักฐานที่บ่งบอกการกระทำแบบนั้นครับ
แต่ถ้าเกิดจะผลักลงเรือ
อันนี้อันนี้อธิบายในรายละเอียดศพครับ
อ่า
ได้ครับ
อันนั้นคือต้องไปพิสูจน์กันเอง
มันต้องต่อไปใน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 เรื่องของอย่างอื่น ซึ่งซึ่งเราไม่มีอำนาจ
ครับ
ที่จะไปดูแลเรื่องนั้นได้เช่น
ใช่ครับ
จะมีเกิดการต่อสู้มีบาดแผลบาดเจ็บแสดงว่าต้องมีเลือดออกเลือดออกต้องไปดูในเรือ
ครับ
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 เราเราไม่ได้เราไม่มีหน้าที่ต้องไปตรวจเรือ
ครับผมท่านครับผมถามขออนุญาตถามแบบนี้วันนี้สังคมที่กำลังจับจ้องประเด็นนี้อยู่เนี่ยนะฮะเอ่อ อาจจะมีการมองว่าเอ๊ะผมขออภัยนะฮะ